I T Corner.
สวัสดีค่ะ ได้เวลามารับชมข้อมูลข่าวสารด้านไอทีและอัปเดตความรู้ด้านวิชาการคอมพิวเตอร์กับรายการ IT Corner กันแล้วนะคะ ขอพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวไอทีที่อยู่รอบๆตัวเราก่อนค่ะ กับช่วง ไอ ที ราว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
หลายคนคงคุ้นหูกับเพลงที่ร้องว่า I have a pen I have a apple ที่โด่งดังมากใน YouTube แต่เราไม่ได้จะพาคุณไปร้องเพลง เราจะพาคุณไปพบกับนวัตกรรมปากกา แต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ปากกาธรรมดาแน่นอน เพราะมันคือปากกาแม่เหล็กที่ทุกคนเห็นแล้วต้องถูกใจแน่นอนค่ะ เคนไลออน ผู้คิดค้นปากกาลูกลื่นแม่เหล็ก Think Ink Pen เขาได้แรงบันดาลใจมาจากลูกสาวของเขา ซึ่งเป็นคนที่ชอบเล่นปากกา เธอจะต้องกดหรือไม่ก็ควงปากกาเล่นอยู่เสมอ ซึ่งบางครั้งเสียงกดปากกานั้นก็สร้างความรำคาญให้กับบุคคลรอบข้างอยู่พอสมควร เคนไลออนจึงคิดที่จะผลิตปากกาที่เป็นมากกว่าแค่อุปกรณ์การเขียนที่นอกจากจะใช้งานได้แล้วยังสร้างความเพลิดเพลินและไม่รบกวนผู้อื่นอีกด้วย ปากกาแม่เหล็ก Think Ink Pen ทำจากวัสดุไทเทเนียมและเหล็ก มีความยืดหยุ่น หักงอได้ตามความต้องการ สามารถปรับเปลี่ยนส่วนที่เอาไว้สำหรับหนีบได้สารพัดรูปแบบไม่จำเจ จะพกพาไปที่ไหนก็เหน็บได้อย่างสบายๆ ทั้งยังมีลูกเล่นสารพัด ไม่ว่าจะเป็นการงอ การปั่น การหมุน และการควง นอกจากนี้เขายังได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการมาช่วยในการผลิตคิดค้นหมึกพิเศษ ที่จะนำมาใช้กับปากกา Think Ink Pen อีกด้วยค่ะเคนไลออนยังกล่าวอีกว่า ปากกาเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมีพกติดตัวเอาไว้ใช้ตลอดเวลา และแน่นอนว่าคงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้กับพฤติกรรมการเล่นปากกา ที่อาจสร้างความรำคาญใจให้กับคนรอบข้าง แต่สำหรับปากกา Think Ink Pen ปัญหานั้นจะหมดไป เพราะมันสามารถสร้างความเพลิดเพลิน ได้แบบไม่มีเสียงรบกวนต่อคนรอบข้าง ราคาขายอยู่บนเว็บไซต์ อยู่ที่ราวๆ สี่สิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ด้วยลักษณะพิเศษรวมถึงลูกเล่นต่างๆที่ทำให้น่าสนใจ และยังเป็นสิ่งที่สร้างความเพลิดเพลิน ในขณะที่นั่งคิดงานได้ด้วย มีเก็บไว้ด้วยราคาเบาๆสบายกระเป๋าก็ดีเหมือนกันค่ะ
จบไปแล้วค่ะสำหรับช่วงแรก เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
อยากรู้ไหมคะว่านักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงเขามีตัวช่วยในการเรียนอย่างไร
ใช้ อาร์ ยู Cyber Classroom กับ Course on Demand
ผมใช้อีบุ๊คกับ อาร์ ยู Cyber Classroom ครับ
เห็นไหมคะว่าเด็กรามไม่มีปัญหาเรื่องการเรียนแน่นอนค่ะ เพราะเรามี e-books ตำราเรียนออนไลน์ให้ดาวน์โหลดกันฟรีๆ หรือเรียนสดผ่านทางอินเทอร์เน็ตด้วย อาร์ ยู Cyber Classroom ค่ะ และสามารถดูเทปบรรยายย้อนหลังได้ที่ Course on Demand นักศึกษาคนไหนสนใจสามารถดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ
เอ้า ทำอะไรล่ะเนี่ย โอ้ จองอีกแล้ว
ทิ้งขยะให้ถูกที่ จิตสำนึกดีเริ่มต้นที่ตัวเรา
หมากฝรั่งทำให้ปากสะอาดก็จริง แต่ถ้าเคี้ยวแล้วมีพฤติกรรมแบบเนี้ยอย่าเคี้ยวเลย
แรง
เฮ้ย แล้วปิ๊กอะ ปิ๊กตายไปละ
เลิกบุหรี่วันนี้ เริ่มต้นที่ตัวคุณ
นี่เธอฉันจะไปช้อปปิ้งที่สยามพารากอนแบบว่าอ้าวแบบว่า everything มาก What's everything มาเธออ้าว
คุณครับคุณครับ ครับ ถ้าเกิดคุณจะพูดไทยคำอังกฤษคำพูดให้ได้ดีทั้งสองภาษาเลยดีกว่า มาปรึกษาเราสิครับ สถาบันภาษาแห่งมหาวิทยาลัยรามคำแหง เราช่วยคุณได้ครับ
ส้มหนุ่มสั้น ก็เลยเดินลำบาก ไปไหนก็ได้แผลโดนแดดเผาส้มหมดสวย ส้มเลยเปลี่ยน
จิตสำนึกอยู่ที่ไหน ดู เล่นกัน นั่น มักง่ายอีก มีความเกรงใจกันมั้งไหม คุณชอบไหมสายตาแบบนี้ มีจิตสำนึกกันสักนิดเถอะครับ
เอ จะทำยังไงดี
ถ้าอยากให้โลกน่าอยู่ ถ้าอยากให้โลกสดใส
อ๋อ
ไอ ที อาราว
มีทั้งความแปลกใหม่และเว็บไซต์ต่างๆ
ไอ ที อัปเดต
ความทันสมัย เทคโนโลยีที่ไม่ซ้ำใคร
ไอ ที ทิป
เทคนิคการใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหน ๆ ที่ IT Corner เรามีให้คุณครบทุกเรื่องเกี่ยวกับ ไอ ที IT Corner ครบเครื่องเรื่อง ไอ ที ติดตามได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ดอท อาร์ ยู ดอท ที วี และ ดับเบิลยู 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 ดอท ไฟคำ ดอท คอม
I T Corner.
ตอนนี้ได้เวลามาอัปเดตเรื่อง ไอ ที ที่ท่านผู้ชมรอคอยกันแล้วค่ะ มีเรื่องราว ไอ ที ใหม่ๆมาฝากกันเช่นเคย ส่วนจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะกับช่วง ไอ ที อัปเดต
วันนี้เราจะมาแนะนำกระดานไวท์บอร์ดที่จะช่วยให้การทำงานแบบเป็นทีมง่ายยิ่งขึ้น นั่นก็คือ Jamboard ไวท์บอร์ดไฮเทค ที่มีฟังก์ชันการทำงานพร้อม สามารถทำให้ทุกคนแชร์ไอเดีย และจัดการงาน present ได้อย่างลงตัวครับ Jamboard ไวท์บอร์ดไฮเทค สามารถตอบโจทย์การทำงานเป็นทีมขององค์กรขนาดเล็ก หรืองานประชุมแบบย่อย รูปร่างหน้าตาสวยงาม โดดเด่น มาในโทนสีขาวแดง มีหน้าจอแสดงผลแบบสัมผัส โดยหน้าจอมีขนาด ห้าสิบห้า นิ้ว การแสดงผลระดับ สี่ เค มีกล้องความละเอียดระดับ เอช ดี และมีลำโพงอยู่ในตัว รองรับระบบ Wi-Fi การเคลื่อนย้ายสามารถทำได้สะดวกด้วยล้อเลื่อนสี่ล้อ มาพร้อมกับปากกาสไตลัส สามารถขีดเขียนลงบนหน้าจอได้เลยครับ ไฟล์ภาพต่างๆ สามารถปรับขนาดเล็กหรือใหญ่ ได้ด้วยการสั่งงานผ่านทางหน้าจอแบบสัมผัส นอกจากนั้นยังสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์พกพาอย่างสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือโน้ตบุ๊กได้อีกด้วย จะเขียนลงบนกระดาน หรือจะพิมพ์โต้ตอบขณะนั่งประชุม ก็สามารถทำได้อย่างง่ายดาย หากเขียนผิดก็สามารถลบได้ด้วยแปรงลบกระดานไฮเทคครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับกระดานไวท์บอร์ดไฮเทคตัวนี้ ถ้าติดตั้งเอาไว้ในห้องประชุม คงทำให้การประชุมนั้นเป็นไปอย่างง่ายดายมากขึ้นแน่นอนเลยครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่นำมาฝากกันคงถูกใจท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ แล้วในช่วงหน้าเตรียมมาพบกับเทคนิคและทิปดีๆกันได้ในช่วงที่สามของรายการค่ะ
สวัสดีค่ะ ถ้าคุณอยากเก่งภาษามาเรียนกับเราสิคะ ที่สถาบันภาษามหาวิทยาลัยรามคำแหง มีภาษาต่างๆให้เลือกมากมาย ทั้งอังกฤษ จีน เกาหลี ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส อินโดนีเซีย และภาษาไทยสำหรับชาวต่างชาติก็มีนะคะ
สอบถามรายละเอียดได้ที่ มหาวิทยาลัยรามคำแหง อาคารสุโขทัย ชั้น สี่
เอ้าหวัดดีพ่อ
เยี่ยม
ไปไหนก็ไปไป ขอโทษครับ
เฮ้ย ไปไหนดีวะ
ไปกินเหล้ากัน เฮ้ย ไม่เอาละ ไปเตะบอลกันดีกว่า
เขาสองคนนี้ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่เขากลับยิ้มให้กันราวกับรู้จักกันมานาน เพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ไปดูกันครับ เห็นไหมครับว่าการช่วยเหลือผู้อื่นนั้นทำให้เรามีมิตรภาพดีๆเพิ่มมากขึ้นครับ
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการพบกับเทคโนโลยีล้ำๆ นวัตกรรมของอนาคตก่อนใคร รายการ IT Corner มีข่าวไอทีร้อนๆ มาเสิร์ฟถึงหน้าจอโทรทัศน์ของคุณ และอย่าพลาดเมนูเด็ดจากเรานะครับ กับรายการ
ไอ ที Corner
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ กับช่วง ไอ ที Tip เป็นช่วงที่จะนำเทคนิคและความรู้ทางด้านวิชาการคอมพิวเตอร์มาฝากท่านผู้ชม จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการปรับแต่งแสงด้วยโปรแกรม Adobe Premiere Pro เวอร์ชัน ซี ซี ค่ะ การสอนในวันนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับผู้ที่เคยใช้โปรแกรมมาแล้วในเบื้องต้น รู้จักเครื่องไม้เครื่องมือมาแล้ว ใครที่มีคลิปที่ถ่ายไว้ในมือถือ หรือว่าเป็นกล้องวิดีโอหรือกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ก็ตามนะคะแล้วอยากจะมาปรับแสงให้แสงนั้นมันสว่างขึ้น หรือว่าการย้อมสีอะไรก็ตามนะคะ ก็เวอร์ชันนี้สามารถที่จะทำได้ คลิปวิดีโอของท่านผู้ชมพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ลากมันลงมาที่ไทม์ไลน์เลยนะคะเราจะใช้คำสั่งใหญ่ๆอยู่ตรง เอฟเฟกต์ ด้านซ้ายนี้นะคะ ไปหาคำสั่ง เอฟเฟกต์ ก่อนค่ะ วันนี้เราจะใช้สองคำสั่งใหญ่ๆนะคะ ในกลุ่ม Video Effect และ Lumetri Preset คลิกเข้าไปที่สามเหลี่ยมตรงนี้เลยค่ะ ก็จะมีคำสั่งต่างๆมากมายเลยนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้เลือก คลิกเข้าไปที่สามเหลี่ยมตรงนี้เลยค่ะ ก็จะมีคำสั่งต่างๆมากมายเลยนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้เลือก ในตัวอย่างนี้นะคะ จะเลือกที่ Zenith Space ห้าสิบ ถ้าท่านผู้ชมเปิดหน้าต่างตรงนี้ให้ยาวออกมามากขึ้น ท่านผู้ชมก็จะเห็นตัวอย่างของคำสั่งต่างๆนะคะ ว่าถ้าคลิกคำสั่งนี้แล้ว ภาพที่ปรากฏนั้นจะเป็นสีอะไร อย่างคำสั่งนี้ก็จะเป็นสีนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ คลิกซ้ายที่คำสั่งนะคะ ค้างเอาไว้แล้วก็ไปที่คลิปของเราที่จะปรับสีค่ะเมื่อลากไปใส่แล้วนะคะ เราไปที่ Effect Control เหมือนเดิมค่ะ ที่หน้าต่างข้างบนนะคะ จะบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนว่าการเลือกปรับในแต่ละโทนสีเนี่ย มันแล้วแต่จริงๆว่าคลิปท่านผู้ชมเนี่ยมันเป็นยังไงแล้ว แล้วท่านผู้ชมเนี่ยอยากได้ผลลัพธ์แบบไหน เอาไปใช้กับงานอะไร ถ้าเป็นงานฮาๆตลกๆ หรือว่าแรงๆวัยรุ่นจ๊าบๆอย่างเงี้ย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบมาแคร์อะไรมาก แต่ว่า บางครั้งที่เราจะต้องไปออกแบบเป็นทางการเนี่ย ก็จะต้องระมัดระวังเรื่องการใช้สีมากหน่อยนะ อย่างในตัวอย่างนี้ก็ก็จะค่อนข้างระมัดระวังนะคะ ให้มันดูไม่ไม่ไม่ฉีกแหวกแนวมากนะ แต่ถ้าท่านผู้ชมอยากจะได้แบบ โอ้ ตามสไตล์เป็นแนวของฉันเลย อาร์ตตัวพ่อตัวแม่นะคะ ก็สามารถที่จะแต่งเวอร์ได้เลยค่ะ แต่ว่าที่ให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยก็คือเป็นดูดูกลุ่มของคำสั่งก่อนนะคะ เมื่อเมื่อจำได้แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะแบบเข้ามาใช้ซ้ำได้อีกในในครั้งหน้าที่เราจะปรับแสงนะคะ ลองดูค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ Lumetri Color Zenith Space ห้าสิบ ก็มาปรากฏอยู่ที่หน้าต่างของ Effect Control แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะคำสั่งเนี่ยที่จะมีสามเหลี่ยมนะคะ ก็จะมีหลายๆคำสั่งเลย เราจะรู้ได้ไงว่าแต่ละคำสั่งทำงานยังไงก็ต้องลองสิคะเนาะ อ่ะ ลอง ลองคลิกไอ้สามเหลี่ยมลองมาดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ก็จะมีคำสั่งซ่อนอยู่อย่างมากมายเลยนะคะ เนี่ยลองลองดูนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราใช้เมาส์คลิกข้างล่าง ท่านผู้ชมจะเห็นใช่ไหมคะว่า สีตรงคลิปเราก็จะเปลี่ยนไป เห็นไหมเวอร์ไหมเวอร์เนาะ แบบเหมือนกับแดดจัดมากนะคะ อ่ะ ย้อมกันเข้าไป นี่เป็นตัวอย่างเนาะ รีเซ็ตกลับที่ปุ่มลูกศรตรงนี้นะคะ ลองดูว่าอะไรที่ท่านผู้ชมชอบนะคะ ปรับไปเรื่อยๆอะค่ะ มันเพราะมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว อืม ก็จนกว่าเราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการนะคะ ถ้าไม่โอเคก็รีเซ็ตกลับง่ายๆค่ะเนี่ยค่ะท่านผู้ชมก็จะสังเกตได้ว่าตอนแรกนะคะ ก็จะหน้าที่ปรับแม้ว่าปรับ brightness and contrast มาแล้วนะคะ ก็จะเหลืองอยู่ หรือว่าถ้าเรามาใช้คำสั่ง Lumetri Preset แล้วก็ Zenith Space ในตัวอย่างนี้นะคะ มันมันก็จะกลมกล่อมมากขึ้น สีเนื้อสีอะไรก็จะมีอมชมพูเล็ก หน้าก็จะขาวขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นที่พอใจของข้าพเจ้าแล้วนะคะ ส่วนถ้าท่านผู้ชมอยากจะได้ในความเป็นสีอื่นๆนะคะ ท่านผู้ชมก็ปรับตามใจชอบได้เลยค่ะ ในกลุ่มคำสั่งของของเอ่อ preset Lumetri preset นี้นะคะ ก็มันมีความหลากหลายเยอะมากนะคะ ก็ลองดูค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่างระหว่างก่อนและหลังปรับแสงค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเรื่องราวที่นำมาฝากกัน สัปดาห์นี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า รายการ IT Corner ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ